เพราะว่ามีเดิมพันห้ายกไว้ก่อนครับ ท่าน อาจารย์ภูวเดช ไม่รู้ว่าจะจบยกไหนก็ห้ายกไปก่อน เอาว่ากันนะครับคู่นี้การันตีความสนุกให้กับแฟนหมัดมวยของเรา สามพัน บาท โอ้ คู่นี้ ห่วยสมบัติกันแท้ละ เฟซบุ๊กนะครับมุมแดงนมเปรี้ยวมุมน้ำเงินเอา ใหม่ใหม่ตัวนี้ เอา ใหม่ใหม่ตัวนี้ โอ้ย คนก็คือกันเอา ว่าแม่ไอ้กับน้องอ่ะเอา ไอ้กับน้อง โอ้ยไอ้กับน้องก็คือขึ้นเวทีว่ะเนี่ยเอา สู่ลูกสู่ ใส่ลูกใส่ เออ ว่าแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยมวน เล่นพี่น้องเล่นเบิ้งเอาบาดนี่เลือกถือว่าผู้เจ้าเออ เลือกดีๆเด้อเอาตีลูกตี บักลูกเปี้ยวตีลูกเปี้ยวเออเฟซบุ๊กเอาเฟซบุ๊กตีลูกตีใส่ลูกใส่เออเก่งแบบนี้ดีตีบนเวทีแบบนี้ดีโอ้ยต้องตีนอกเวทีลูกตีลูกตี โอ้ยไอ้กับน้องตัวนี้เบิ้งคือกันแท้ เออ คือกันบ่ ว่าแม่นไอ้กับน้องเนาะเอ้า นมเปรี้ยวมุมน้ำเงินนะครับท่านผู้ชมเฟซบุ๊กมุมแดง คู่นี้เราคอยว่าได้เสียที่สุดละมือนี่เล่นพี่น้องเล่น เลือกให้ดีเด้อ เอาสู่ลูกสู่ หันหน้ามาหันหน้ามาเออ เบิ้งแม่ เบิ้งเออเออ เอา เฟซบุ๊กย่างเข้าไปลูกเฟซบุ๊ก นมเปรี้ยวอย่าถอยหลายลูกอย่าถอย ตีลูกตี ตีแม่ เออถีบลูกถีบ เอาเลยลูกเออหมัดกับนี้ตี โอ้ย เอานี่แหละครับมวยของแท้ครับคู่นี้ เลือกถือบ้อมือเจ้า สู่ไปสู่จับแล้วตี เออ ตีเขาด้วยลูกตีเขา เฟซบุ๊ก ตกเปี้ยวได้ขวามาทีหนึ่ง หมดยกที่หนึ่งโอ้ย ขอยญาติเจ้าเลือกว่าถือละ บ่ต้องต่อกันเด้อเลือกเสมอโลดกูนี่นะ
ไปกันต่อที่ยกที่สองนะครับ แดงเฟซบุ๊กน้ำเงินนมเปรี้ยว
คนก็คือกันเว้ย เอาไปลูกไปยกสองแล้วออกไปลูก ไปเฟซบุ๊กเอาออกอาวุธเฟซบุ๊ก โอ้ นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนมเปรี้ยว โอ้ยอย่าไปรัดคอตีหมัดนะลูกรัดคอต้องตีเข่า เออ เอาโอ้ยมีศอกด้วยโอ้ยนมเปรี้ยวโอ้ นมเปรี้ยวออกอาวุธได้ดีครับท่านผู้ชม เฟซบุ๊กงานหนักแล้วเฟซบุ๊กว่าไงอย่ารับตาไหมลูกอย่ารับตา เออเบิ้งเขาเบิ้งเขา ขาเอามัดมัดเออ งัดมางัดมาลูก อย่ารับตา เอออย่ารับตานี่ล่ะ อย่ามุนอย่ามุนลูกอย่ามุน สู่ลูกสู่ สู่ เฟซบุ๊กสู่เฟซบุ๊ก เออ ไหวอย่าหายเด้อ อย่าหายเด้อเออเอานมเปรี้ยวสู่เฟซบุ๊กสู่ เออ ก่อนนะตีลูกตี โอ้โห สองยกนะครับท่านผู้ชม เอา บ่แมนหนังคำหยาบระบบัดนี่เออ เอ้ย แข้งขวาของนมเปรี้ยว โอ้
ไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำ โหดโหดเอาลูกเอาเอา เอาแม่เฟซบุ๊กเอาแม่ เอาแม่เฟซบุ๊กเอาแม่เฟซบุ๊กนมเปรี้ยวเอาแม่นมเปรี้ยวอู้ หมดยกที่สอง
โอ้ หมดยกที่สองครับโอ้โห
บ่
การันตีความมันอยู่ที่ สามพัน บาทจะไปที่ฝั่งไหนครับ
คอยไปทงขวดมือนี่นะตู้นึงแล้วเล่นแจกแจกบ่ครบหายก คู่นี่บ่มีแจกเนี่ยบ่เออ อืม ครบเสยว่า
ไปต่อที่ยกที่สาม
ยกที่สาม มาชมทางฝั่งมุมแดงนะครับเฟซบุ๊กฝั่งฝั่งมุมน้ำเงินนี่เป็นนมเปรี้ยวไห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 ว
เอา
ไหว อุ้ยอุ้ยอย่าอย่ากงหนาอย่ากงหนา
เอา เอา
เฟซบุ๊กเดินไปลูก
เอา
อย่ามุดลูกอย่ามุด
อย่ารับตา
เงยหน้าขึ้น เขาสีเบิดแล้วเขาสีเบิดแล้ว เฟซบุ๊กยางลูกนมเปรี้ยวสีเบิดแล้ว อย่างมอย่างม เฟซบุ๊ก เงยหน้าขึ้นลูก โอ้โอ้โอ้ สู่ลูกสู่ สู่ สู่ลูกสู่ สู่แม่สู่แม่เบิดแล้วเขาเบิดแล้วลูกเขาเบิดแล้วมาลูกมามาลูกมา อย่ามุดลูกอย่ามุด โอ้ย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 
อยู่ไม่อยู่
อย่าก้มลูกอย่าก้ม
อยู่ไม่อยู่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 
อย่าก้มลูกอย่าก้ม กรรมการดูอยู่นะครับไม่เป็นไรโอ้ยหัวใจนี่สอบผ่านเลยไอ้เจ้าเฟซบุ๊ก เอา โอ้โอ้ ตีได้ตีไปเพิ่นว่าตีได้ตีไป เออข่อยทนข่อยทนอยู่แล้วเพิ่นว่าตีมา
เอา
จ้างข่อยก็บ่ลง
ดูเอา เอา
อย่าหมุนแม่ลูกอย่าหมุน
ดู
กำไว้แน่นๆสวนสวน สวนเลยลูกเออ
อย่าหมดนะอย่าหมดนะ
เออมามา โอ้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 
โอ้โห
โอ้โห ยกที่สาม
ผ่านอันสามไม่ได้ครับโอ้โห หัวใจใหญ่กระตับทั้งคู่เลยครับไม่มีใครยอมง่ายๆ
เป็นยังไงล่ะตุ้ยล่าน เขาเบิร์ดเลยเด้อเฟซเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก นกเปรี้ยวเบิร์ดแล้วเฟซบุ๊ก นกเปรี้ยวเบิร์ดแล้ว เฟซบุ๊กฟังแน่นี่ นกเปรี้ยวเบิร์ดเลยเด้อเฟซบุ๊กเด้ออีกยกลูกสู้สู้สู้
เห็นว่ามวยอย่างมวยใหม่ๆอย่างนี้จะไม่ยอมง่ายๆเลยครับสำหรับโอ้โหหัวใจใหญ่กระตับจริงๆไปกันต่อที่ยกที่สี่นะครับ
เฮ้ยก็ต้องบอกว่าคู่นี้นี่หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับลูกผู้ชายไทย ไอ้ที่จะยอมกันง่ายๆไม่มีอยู่แล้วว่าด้วยเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทย เดินทางมาถึงยกที่สี่แล้ว
เอาเอา
สู่ลูกสู่ เขาสีเบิดแล้วเขาสีเบิดแล้ว เขายังบอเขาสีเบิดแล้วเอ้ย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 เอาแม่เอาแม่ลูกเข้ามาเข้ามา
เริ่มมีเถียงครับเริ่มมีเถียง
เฟซบุ๊กมาลูกมาเออ
ไม่สู้ไม่มีรูชนะนะครับเอา
เพิ่นว่าเอาพันยางออกกับให้แน่ว่าสั่นยากแต่ยามพันยางน่ะเราว่าสั่นเออ
เริ่มคับปากแล้วเนี่ย
เอา แมน สู้ต่อไป เอาเป็นฝ่ายชิงเดินแล้วนะครับสำหรับเฟซบุ๊ก ทางฝั่งของนมเปรี้ยว โอ้ วางขวามา เฟซบุ๊กไล่แล้ว วางขวามาทีหนึ่งเอา เอาเอาตีเขาได้ชนะเลยนี่นี่ตีเขาได้ชนะเลยนี่นี่ได้บ่ลูกได้บ่ได้บ่ลูกตีไหมลูกตีแม่ เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเอาไปลูกเอาไปลูกโอ้เฮ้ยเฮ้ยคืออยู่คืออยู่ เอาไปลูกไปไป ไป เออไป ไปลูกไปเขาสิเบิดแล้ว เอ้ย เอ้ย เอา อันผู้บ่ผ่านยกสี่เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะเบิ้งแล้วล่ะยกนี่เออ โอ้ หมดยกที่สี่ครับแฟนมวยครับโอ้ย อันประเภทแย่
ชิงแชมป์นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเพชรน้ำดำกับเทียนชัยเล็กนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
สามพันบาทจะไปที่ฝั่งไหนครับ
เอา เปิดมายกห้าเนี่ยเป็นฝ่ายชิงเดินเลยนะครับสำหรับเฟซบุ๊กนมเปรี้ยว ถอยแล้วนะครับจังหวะนี้ เอ้ยมามา เฟซบุ๊กว่าไง เอ้า สู่ลูกสู่ ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้ว เซียนหลากหลายท่านก็บอกว่าไม่ครบยกมวยคู่นี้ แต่ที่แน่ๆเราได้เห็นนะครับหัวใจนักสู้ของไอ้หนุ่มโง่ของเราทั้งสองฝั่ง ชื่นชมหัวใจนักสู้ไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กหรือนมเปรี้ยวหมดยกสุดท้าย เป็นทางฝั่งของนมเปรี้ยว สิทธิ์ เจแพรนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ เดินทางมาถึงมวย